ขอแสดงความยินดีกับทีม และแอสซิสต์ของชนา มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีของชนาในเกมนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน รู้เขารู้เราวันนี้ผมมีคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของนักเตะไทย ที่ไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นเจลีก อย่างเจ้าเจชนาธิป สรงกระสินธ์ ที่วันนี้เจ้าตัวพาต้นสังกัดอย่างฮอกไกโด คอนซาโดเร ซัปโปโร ทีมอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง ที่มี ยี่สิบสอง แต้มจาก สิบหก นัด เปิดบ้านรับการมาเยือนของโออิตะ ทรินิตะ ทีมอันดับ สิบเก้า ของตาราง ที่มี สิบสอง แต้มจาก สิบหก นัด ซึ่งในนัดนี้นะครับ ผลปรากฏว่าเจ้านกฮูก คอนซาโดเร ซัปโปโร เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ สองประตูต่อศูนย์ ซึ่งในนัดนี้นี่เองนะครับ เป็นการกลับมาลงสนามอีกครั้งของเจ้าเจของเรา หลังสลัดอาการบาดเจ็บ ถึงแม้เจ้าตัวจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอด หกสิบห้า นาทีที่อยู่ในสนาม ทั้งแอสซิสต์ในจังหวะของเจ้าเจให้กับทาคุโร่ คาเนโกะ ซัดด้วยซ้ายเข้าไปในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด และยังมีลูกยิงของเจ้าเจ แต่เสียดายที่ล้ำหน้าไปก่อน ซึ่งแฟนบอลญี่ปุ่นและแฟนบอล Sapporo เขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับการแอสซิสต์ของเจ้าเจ และฟอร์มการเล่นของทีม Sapporo ในวันนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ชนาอาจจะกลับมาอยู่ในสภาพเดิมที่เคยเป็น ฉันคิดว่าเขาอาจจะต้องใช้เวลาสักพัก เพื่อทำความเข้าใจกับเกมที่มากขึ้น แต่การเล่นด้านซ้ายของฟุกุโมริ อาโอกิ และชนา มันน่าดึงดูดมากจริงๆ เป็นบรรยากาศที่สามารถหาดูได้ยากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ลูกยิงของชนามันน่าเสียดาย อย่างไรก็ตาม มันเป็นแมตช์ที่เรียกได้ว่ามีการเล่นได้อย่างไหลลื่น และดีที่สุดทั้งเกมรุกและเกมรับ ในฤดูกาลนี้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอบคุณสำหรับการเล่นฟุตบอลที่แข็งแกร่ง น่าสนใจ และเจ๋งที่สุดในวันนี้ ผมสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของทีม คอนซาโดเร ซัปโปโร เป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ผมจะสนับสนุนคุณต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ การรักษาคลีนชีทเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี ที่จะชนะโดยไม่มีโลเปส คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีใครแทนที่โลเปส คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า เกมการเล่นที่ยอดเยี่ยม ทั้งเกมรุกและเกมรับ ฉันต้องการที่จะให้พวกคุณเก็บชัยชนะให้ได้ในครั้งต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ การกลับมาของชนา เป็นการเสริมทีมได้อย่างถูกต้อง เกมรุกที่มีมากขึ้นโดยเฉพาะฝั่งซ้าย คอมเมนต์ต่อมานะครับ แม้ว่าจะไม่มีสกอร์ แต่การเล่นของอาโอกิก็น่าประทับใจ ขอบคุณที่นำชัยชนะมาให้ Sapporo คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอบคุณสำหรับการเล่นที่ดีที่สุดจนจบการแข่งขัน เรามารอลุ้นว่าครั้งหน้าว่าฟอร์มการเล่นของทีมจะเป็นอย่างไร ฉันยังคงรอดูผลงานชนะในนัดต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีด้วยกับการเก็บชัยชนะของคุณ ในการทำคลีนชีทในนัดนี้ มันเป็นการทำงานที่ดีและยอดเยี่ยมที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันดีใจที่พวกเราเก็บชัยชนะในแมตช์นี้ได้ แต่จากนี้ไปฉันยังคงคิดอยู่ว่าเรายังต้องการกองหน้าอย่างโลเปสอยู่หรือไม่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันรู้สึกแปลกใจในด่านสุดท้ายอยู่พักหนึ่ง แต่มันก็เกือบจะเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์ มันเป็นเกมรับที่ไม่ดีเท่าที่ควรในสายตาของฉัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ แม้ว่าโลเปสจะหลุดออกจากตำแหน่งคาเนโกะ เขาก็มาได้อย่างถูกที่ถูกเวลา โดยเฉพาะลูกยิงที่ชนะให้ลูกนั้น คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอบคุณสำหรับเป้าหมายที่น่าเชื่อถือได้ของคุณ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับทีม และแอสซิสต์ของชนา มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีของชนาในเกมนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนาหายเจ็บกลับมา ในขณะที่ทีมกำลังฟอร์มดีกันทั้งทีม มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมานะครับ คาเนโกะสามารถรักษามาตรฐานได้ดีทุกนัดที่ลงสนาม ส่วนชนาเล่นโดยรวมถือว่าทำได้ดีเลยในนัดนี้ นัดแรกฉันคิดว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า วันนี้ชนะฉันคิดว่าคุณเล่นกับเพื่อนได้อย่างไหลลื่น แม้จะเป็นนัดแรกในรอบหลายเดือน และที่สำคัญ ฉันชอบคานิโกะเขาคือคนสำคัญ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เป็นคนไทย ที่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า นี่แหละเลี้ยงแล้วยิง อยากให้เห็นแก่ตัวบ้าง อย่าเจ็บนะชนะ ถ้าเจ้าคาเนโกะเล่นวิ่งเล่นยิงอย่างนี้ ชนะป้อนให้ขัดใจเลย แต่ทรงบอลคาเนโกะคล้ายเคนทาคุระไม่น้อย กองหน้าใหม่ สองถึงสาม คนเริ่มเล่นดุเดือด ได้สักถ้วยรางวัลก็จะโอเค คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนะ เขาทำได้ดีในเกมนี้ การเล่นกล้ายิงขึ้น ในบางจังหวะเราก็ควรเห็นแก่ตัวบ้างในการยิง ฉันเชื่อว่าในอนาคตชนะจะต้องทำประตูได้บ่อยขึ้นอย่างแน่นอน และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันอยากให้ทีมรักษาชนะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์ที่สุดก่อนที่จะลงสนาม ฉันกลัวเขาจะเจ็บอีกครั้งในอนาคต ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่น ที่มีต่อผลการแข่งขันของ Sapporo และฟอร์มของเจ้าเจชนาธิป สรงกระสินธ์ ซึ่งสำหรับนัดต่อไปนะครับ คอนซาโดเร Sapporo จะเจอกับคาชิมะเอลเลอร์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนจบคลิป แอดฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าการขาดหายไปของโลเปส เพื่อนๆคิดว่ามีผลมากน้อยแค่ไหนกับ Sapporo เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาดเกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ